มาแจกพิกัด ไมค์ไลฟ์สด ไมค์ใช้ตัดต่อรีวิวสินค้าที่ตัวผมเอง เลือกใช้ หลายๆคนถามหา วันนี้มาพูดถึงตัวไมค์ไลฟ์สดนะครับ ที่ผมใช้แล้วก็ทำคลิปรีวิวนะครับ ตัว tnw a21 นะครับ รุ่นนี้คุ้มมากนะครับเพื่อนๆ คุ้มยังไง เวลาเราซื้อเนี่ยนะครับ ตัวเขามันจะเป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณ แล้วก็ตัวไมค์ นี่คือตัวไมค์อีกหนึ่งอันนะครับ ตัวรับสัญญาณ เราจะได้ตัวไมค์คู่หนึ่งก็จะเป็นอันนี้อีกอันหนึ่งเห็นไหมครับ เป็นคู่ ได้ 2 อันได้ไมค์2ตัวนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จไฟในตัวได้เลย ชาร์จได้ประมาณ 4 ครั้ง นะครับ แล้วตัวรับสัญญาณเขาจะมีให้ถึง 2 หัวครับ จะเป็น Type นี่เลย หัว iPhone แล้วก็เป็นตัว Android เห็นไหมแบบนี้ นี่เป็น 2 หัวแบบนี้เลย นะครับ คุ้มมาก เพราะฉะนั้นซื้อ 1 ได้ถึง 2 ก็คือ ได้ไมค์คู่หนึ่งใช่ไหมครับ ได้ไมค์1คู่ นะครับ ได้ 2 ตัว ได้ตัวรับสัญญาณ 2 ตัว ทั้ง Android และ iOS เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่าคุ้มในราคาหลักร้อยนะครับ ใช้ได้ดีแล้วก็ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวเท่าฝ่ามือเห็นไหมครับ ตัวเล็กมากนี่เลยเห็นไหม พกพาสะดวกแล้วก็ตอนเราซื้อไปเนี่ยเขาจะมีห่อแบบนี้ให้นะครับ เราก็เอาถุงใส่เข้าไปเลย แบบนี้ปั๊บแล้วก็พับ นะครับ แล้วก็เอาเก็บกลับบ้าน หรือเอาใส่กระเป๋านะครับ เดินสบายสบาย เป็นไงบ้างครับ ทดสอบเสียงได้เลยนี่คือเสียงที่ผมใช้จากไมค์ตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้เนี่ยก็จะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่ผมใช้จากโทรศัพท์นะครับ ตัว iPhone นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้เนี่ย เวลาเราหันไปทางซ้ายนะครับ เสียงมันก็จะไม่ค่อยได้ยิน หันไปทางขวาเนี่ย เสียงมันก็จะไม่ค่อยได้ยิน เราต้องหันหน้าอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าเราออกไปไกลๆมาก เสียงมันก็จะไกลอย่างนี้เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราใช้ไมค์เนี่ย เสียงมันจะต่างกัน เดี๋ยวลองดูนะ
เสียบแล้วเนี่ยตัวรับสัญญาณมันจะกระพริบนะครับ ตรงนี้ก็จะกระพริบด้วยนะครับ ก็กระพริบพอกระพริบเนี่ย พอสัญญาณกระพริบนะครับ หยุดซ้ายหรือขวา เราก็จะสามารถใช้งานได้ ทีนี้เราจะเดินไปไหนมาไหนไกลๆเราใช้ได้หมดเลยนะครับ ระยะการรับสัญญาณของเขาเนี่ยนะครับ ประมาณ 50 เมตรนะครับ แต่เราเดินกันไม่ถึงหรอกประมาณ 5 เมตร 10 เมตรนี่ก็ถือว่าไกลแล้วใครที่ถามผมในไลฟ์สดหลายๆครั้งว่าคุณตุ๊กใช้ไมค์อะไร ไลฟ์สดแล้วก็ใช้ตัดต่อคลิปวิดีโอเสียงชัดดีมาก ก็รุ่นนี้เลย ราคาหลักร้อยนะครับ ดูที่ตะกร้าตรงนี้ แต่ก่อนตอนผมซื้อเนี่ย500 กว่าๆตอนนี้ขึ้นมานิดนึง นะครับ ใครอยากได้ต้องรีบนะ เพราะว่ายิ่งมีคนรีวิวเยอะ ยิ่งมีคนใช้เยอะ ราคามักจะขึ้นนะครับ ก็ลองดูที่ตะกร้าตรงนี้แล้วกันนะ tnw a21 ไมค์ 2 in 1 ที่น่าสนใจ